นายชาติชาย พยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน พร้อมคณะผู้บริหารและพนักงาน เดินทางไปร่วมกิจกรรม CSR ออมสินสร้างบ้านปลา รักษาทะเลไทย ณ บ้านปาตาบาระ ตำบลปะเสยะวอ อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก กิจกรรมออมสินสร้างบ้านปลา รักษาทะเลไทย เป็นกิจกรรมที่จัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2552 เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเล ตามพระราชเสาวนีย์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยในครั้งนี้ได้มอบเงินสนับสนุนโครงการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำชายฝั่ง เพื่อความเข้มแข็งของชุมชนประมงพื้นบ้าน เป็นเงินกว่า 2,300,000 บาท สำหรับใช้ในการสร้างปะการังเทียม ที่เป็นแท่งคอนกรีตเสริมเหล็กจำนวน 400 แท่ง มอบเงินส่งเสริมคนดีมีคุณธรรมไปประกอบพิธีฮัจญ์ ณ ประเทศซาอุดิอาระเบีย เป็นเงินกว่า 2 ล้านบาท มอบอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การเรียน และยาสามัญประจำบ้าน โอกาสนี้ มูลนิธิออมสินเพื่อสังคม มอบทุนการศึกษาให้นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน 21 ทุน พร้อมร่วมกันปล่อยพันธุ์กุ้งกุลาดำ และทำพิธีวางปะการังเทียม เพื่อเป็นแหล่งอาศัยให้กับทรัพยากรสัตว์น้ำทางทะเลต่อไป
และครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 แล้วนะครับ ที่ธนาคารออมสินได้มาสนับสนุนในการสร้างปะการังเทียมเพิ่มจำนวน 400 แท่งนะครับ ตามที่ได้เห็นนะครับ เพื่อที่จะเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำแล้วเป็นการเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับ ตามพระราชเสาวนีย์ของสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ แล้วก็การสร้าง ความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืน ตามนโยบายการพัฒนาสู่ความยั่งยืนของธนาคารออมสินนะครับ ซึ่งเรามีโครงการโดยรวมว่าออมสินสร้างโลกสีชมพูนะครับ เราจะออมทั้งเศรษฐกิจ ออมทั้งสังคม ออมทั้งสิ่งแวดล้อมนะครับ
มีความรู้สึกอิ่มเอิบใจนะครับแทนพี่น้องประชาชนชาวประมงชายฝั่ง ที่ธนาคารออมสินได้ มีมาตรการห่วงใยพี่น้องในพื้นที่แห่งนี้มาโดยตลอด นับเนื่องมาตั้งแต่ปี 2547 ธนาคารออมสินได้ กำหนดมาตรการช่วยเหลือพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่เพียง เฉพาะปะการังเทียมนะครับยังมีเรื่องของทุนการศึกษามีเรื่องของอุปกรณ์กีฬามีเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมก็คือการจัดการเรื่องเตาเผาขยะให้กับโรงเรียนในพื้นที่มาตั้งแต่ต้นนะครับรวมถึงเรื่องของการสร้างเสาธงให้กับโรงเรียนสอนศาสนาในพื้นที่นะครับรวมถึงการมอบเวชภัณฑ์ต่างๆให้กับ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มประมงชายฝั่งซึ่งได้รับประโยชน์จาก การดำเนินการของธนาคารออมสินมาโดยตลอด ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของการส่งเสริม พี่น้องที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ส่งเสริมพี่น้องที่ทำคุณงามความดีให้เป็นที่ประจักษ์กับสังคม ส่งเสริมผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ได้มีโอกาสไปประกอบพิธีฮัจญ์ซึ่งไม่ใช่เพียงเฉพาะการไปประกอบพิธีฮัจญ์ธนาคารออมสินยังเคยมอบเงินสนับสนุนทำทักษิณานุปทาน ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพี่น้องที่นับถือต่างศาสนากัน ส่วนพี่น้องมุสลิมซึ่งมีเป็นจำนวนมากในพื้นที่แห่งนี้ก็ได้รับการส่งเสริมให้ไปประกอบพิธีฮัจญ์เป็นประจำทุกปี ซึ่งปีนี้ อีก 11 ท่านนะครับ รวมทั้งสิ้นที่ได้รับการสนับสนุนไปแล้ว 135 ท่านนะครับ
ผมในนามตัวแทนของตำบลปะเสยะวออำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี ผมมีความรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ธนาคารให้ปะการังเทียม ครั้งที่ 6 เพราะว่าทำให้ชาวประมงพื้นบ้าน ได้มีรายได้เพิ่มขึ้น และมี อาชีพเสริม นอกจากว่าทำประมงแล้วก็มีโรงงานข้าวเกรียบที่ได้ต่อยอดมา
ธนาคารออมสินได้มาเติมเต็มให้กับพี่น้องชาวประมงในอำเภอสายบุรีในอำเภอใกล้เคียงเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้วันนี้สีหน้าของพี่น้องชาวประมงนี้อยู่ดีกินดีขึ้นชุมชนก็ดีขึ้นนะครับไม่ต้องไปทำงานต่างประเทศนะครับก็ทุกคนก็ทำงานอยู่ในเมืองไทยเราอยู่ในบ้านเรานะครับตรงนี้ความสุขของครอบครัวก็จะกลับมาอีกทีหนึ่งครับต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินนะครับที่ ทุ่มเทแล้วก็ ช่วยกันส่งเสริมให้ชาวประมงและพี่น้องประชาชนในอำเภอสายบุรีและอำเภอใกล้เคียงมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับขอขอบคุณครับ
ออมสิน ออมสินเพื่อประชาชน